สิ่งที่จะทำให้สามารถเอาชนะรัสเซียได้มีสิ่งเดียวฮะ เหนือความคาดหมายนั่นเอง อย่างไรก็ตามสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะฮะจากความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกา กับรัสเซียที่กำลังบานปลายไปเรื่อยๆมีการบีบนะครับให้เอเชียนั้นเข้าร่วม นะครับการเป็น ผู้ต่อต้านรัสเซียการประชุมล่าสุดที่สหรัฐอเมริกานะครับฝั่งประเทศอาเซียนทั้งหมดจับมือกันแน่นยืนยันว่าไม่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็น เรื่องราวของการต่างประเทศ <coughs> นะครับการต่างประเทศตอนนี้การไล่บี้กันระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียที่ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิน่าติดตามและดูท่าจะบานปลายไปเรื่อยๆหัวหน้าข่าวกรองกองทัพยูเครนชี้นะครับวลาดิเมียร์ปูตินจะทำการยึดอำนาจไม่เกินเดือนสิงหาคมนี้เซเลนสกี้นะครับเรียกร้องสวรีพับลิกันขึ้นบัญชีดำรัสเซียเป็นรัฐก่อการร้าย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าหัวหน้าข่าวกรองกองทัพของยูเครนนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่ออังกฤษยืนยันล่าสุดว่าการปฏิวัติโค่นล้มประธานาธิบดีของรัสเซียวลาดาเมียร์ปูตินเริ่มต้นไปแล้วและเชื่อว่าไม่เกินสิงหาคมจะเห็นปูตินตกอำนาจ และสงครามยูเครนจะจบสิ้นลงไม่เกินสิ้นปีนะครับด้านประธานาธิบดีโวโรโดมีร์เซเลนสกี้นะครับต้อนรับคณะผู้นำเสียงข้างน้อยสภาผู้แทน สหรัฐนะครับมิช แมค cannnel ที่กรุงเคียฟเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นบัญชีรัสเซียเป็นรัฐก่อการร้ายนะครับในขณะที่วงการ ปฏิวัติวงการไปเลยฮะ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาไฟเขียวกางเกงในสุดสยิวรสคุกกี้สำหรับออรัลเซ็กโดยเฉพาะ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าองค์การอาหารและยานะครับของสหรัฐอเมริกาหรือ เอฟ ดี เอ ล่าสุดเรียกเสียงฮือฮาด้วยการอนุมัติกางเกงในสำหรับการออรัลเซ็กเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ ที่มีกิจกรรมร่วมกันบนเตียงนะครับ ความพิเศษที่มีรสคุกกี้ของกางเกงในที่ออกแบบเพื่อใช้แทนแผ่นยางอนามัยนะครับหลัง เมลาเนียคริสโตนะครับ หลังจากผู้คิดค้นไอเดียนี้นะครับได้กล่าวในระหว่างเดินทางไปฮันนีมูนกับภรรยาที่เม็กซิโกนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเกาหลีเหนืองัด มาตรการนะครับเร่งด่วนสกัดโควิด สิบเก้า หลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ทำการล็อกดาวน์อย่างฉับพลัน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าเกาหลีเหนือ พบยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น สี่สิบสอง คนนะครับซึ่งเป็นวันที่ สี่ ของการล็อกดาวน์ทั่วประเทศเพื่อหยุดยั้งการระบาดโควิด สิบเก้า ที่รับการยืนยันเป็นครั้งแรก ส่วนเซี่ยงไฮ้เริ่มนะครับอนุญาตให้ธุรกิจกลับมาดำเนินการอีกครั้งอย่างค่อยเป็นค่อยไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากที่ล็อกดาวน์ยาวนานเป็นเวลาถึง หก สัปดาห์ นะเกาหลีเหนือต้องเผชิญกับสงครามไวรัสนะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำอะไรไม่ได้ รัสเซียยูเครนฮะยังคงปะทะกันอย่างต่อเนื่องบนสมรภูมิของดอนมัสฮะ สมรภูมิใหม่ข่าวกรองชี้นะครับแผนการรบของมอสโกต่ำกว่าเป้าหมาย รอยเตอร์รายงานว่ายูเครนตีโต้กลับกองทัพรัสเซียในเมืองไอเซียมนะครับแต่ทหารของมอสโกยังลุกคืบบริเวณพื้นที่อื่นๆในดอนมัส ซึ่งกลายเป็นสมรภูมิหลักของสงครามในเดือนช่วงนี้ที่ผ่านมานะครับอย่างไรก็ตามนะครับข่าวกรองของอังกฤษระบุว่าการโจมตีดอนมัสล่าช้ากว่ากำหนด อีกทั้งไม่มีแนวโน้มว่ามอสโกจะสามารถรุกคืบอย่างรวดเร็วภายใน สามสิบ วันข้างหน้า แต่จนถึงขณะนี้ยูเครนก็เสียพื้นที่โดยส่วนใหญ่ในขณะที่ตามรอยฟินแลนด์ฮะคราวนี้ก็คงเป็นเรื่อง สวีเดนยืนยันนะครับตัดสินใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้ นายกรัฐมนตรี มักดารินานะครับแห่งสวีเดนได้แสวงหาเสียงสนับสนุนอย่างกว้างขวางสำหรับการสมัครเข้าร่วมนาโต้ คำแถลงที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาหลังจากที่พรรคของเธอละทิ้งจุดยืน ที่มีมายาวนานเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกพันธมิตรทหารแห่งนี้ตามหลังรัสเซียรุกรานยูเครน นะครับในขณะที่รัสเซียก็โจมตีอย่างหนักนะครับล้อมกรอบทหารของยูเครนในสมรภูมิดอนมัสแต่นาโต้มั่นใจ เคียฟจะชนะได้ รัสเซียนะครับยิงถล่มฐานที่มั่น ต่างๆ <coughs> ทางตะวันออกของยูเครน จากคำแถลงของกระทรวงกลาโหมของมอสโกในขณะที่พวกเขาหางานล้อมกรอบของกองกำลังยูเครนในการสู้รบเพื่อยึดครองภูมิภาคดอนบัสและสกัดการโจมตีตอบโต้กลับรอบๆอิซิอุมนะครับเมืองยุทธศาสตร์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ในขณะที่ตะวันตกจะรอดหรือไม่เมื่อไรน้ำมันรัสเซียใครช่วยได้บ้างสื่อตั้งข้อสังเกตแบบนั้น ในฝั่งของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู และสหราชอาณาจักรแถลง แผนจะห้ามซื้อน้ำมันจากรัสเซียทั้งหมดในช่วงสิ้นปีตอบโต้ปฏิบัติการทางทหารของ รัสเซียนะที่บุกเข้าไปยูเครนส่วนสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแบบนี้ แบนน้ำมันของรัสเซียโดยสิ้นเชิงแล้วไม่สนคำเตือนของมอสโกที่บอกว่ามาตรการดังกล่าวอาจจะนำไปถึงผลลัพธ์หายนะสำหรับตลาดโลกซึ่งล่าสุดราคาน้ำมันสหรัฐอเมริกาสูงที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะที่นาโต้และก็สหรัฐอเมริกาเชื่อตุรกีจะ ไม่ขวางฟินแลนด์นะครับและสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกพันธมิตรทหาร นาโต้และก็สหรัฐอเมริกานะครับแสดงความมั่นใจว่าตุรกีจะไม่ขัดขวางฟินแลนด์และฟินและสวีเดน นะครับในการเข้าเป็นสมาชิกพันธมิตรทางตะวันตกในขณะที่สองชาติแถบบอลติกยืนยันอย่างหนักแน่นแล้วว่าจะเข้าร่วมกลุ่ม ตอบสนองต่อการรุกรานยูเครนของรัสเซียที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่สหรัฐอเมริกาต้องระงับ ส่งอาวุธสู้รัสเซียนะครับจนกว่าสภาคองเกรสจะมีการอนุมัติงบประมาณนะครับอีก สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ การส่งอาวุธของสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนอาจถูกตัดอย่างน้อยๆก็ชั่วคราว จนกว่าสภาคองเกรสจะมีการอนุมัติงบประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการช่วยเหลือยูเครน สกัดการรุกรานของรัสเซีย จากคำเตือนของกระทรวงกลาโหมนะครับอเมริกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับสิบเก้า พฤษภาคมคือวันนั้นจากการปราศจากอำนาจเพิ่มเติมเขาเริ่มไม่มีศักยภาพส่งมอบอาวุธเข้าไปนะครับจอห์นเคอร์บี้โฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าววันที่ สิบเก้า พฤษภาคมมันจะเริ่มส่งผลกระทบต่อความสามารถ ส่งมอบความช่วยเหลือโดยไม่ติดขัดเขามีการระบุแบบนั้นซึ่งสหรัฐอเมริกาก็เปิดหน้าชัดเจนนะว่าเป็นผู้สนับสนุนยูเครนอย่างเป็นทางการ ในขณะผู้นำเกาหลีเหนือก็สั่งทหารคุมจ่ายยานะครับหลังโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักภายในประเทศ คิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือนะครับได้มีการสั่งการให้กองทัพของโสนแบงควบคุมการจ่ายยาโควิด สิบเก้า ในกรุงเปียงยางไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ขณะที่ประเทศแห่งนี้กำลังต่อสู้กับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายแรกของประเทศไม่นานที่ผ่านมาตามรายงานของสื่อมวลชนของรัฐนะครับแล้วก็เป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวนะฮะปรากฏว่าผู้แทนของสหรัฐอเมริกา เป็นผู้แทนทางการค้านะครับเคทรีนไถนะครับจอเยือนไทยร่วมประชุมประชุมเอเปกระดับรัฐมนตรีว่าการการค้าที่กรุงเทพ ระหว่างที่โจไบเดนมาที่เกาหลีใต้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้แทนการค้าเคทรีนไทยนะครับเตรียมเยือนไทยอย่างเป็นทางการ สิบเก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมเพื่อร่วมประชุมเอเปกระดับรัฐมนตรีการค้าที่กรุงเทพเป็นเจ้าภาพปีนี้ที่มีวาระผลักดันเศรษฐกิจดิจิทัลและการพลิกฟื้นเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันที่ผู้นำสหรัฐเดินทางเยือนเกาหลีใต้พบผู้นำคนใหม่ ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับก็สถานการณ์จนถึงขณะนี้เกาหลีเหนือกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเป็นวันที่สามที่สี่แล้วนะครับที่ปรากฏว่า เกาหลีเหนือต้องเผชิญกับสงครามไวรัสนะครับหลังจากที่ท้าทายนะครับในฝั่งของสหรัฐอย่างเต็มรูปแบบไม่มีใครทำอะไรเกาหลีเหนือได้ ยกเว้นเรื่องของโควิด สิบเก้า สองปีที่ผ่านมานะครับเกาหลีเหนือได้ป้องกันตัวเองอย่างเต็มรูปแบบนะครับให้โควิดเป็นศูนย์และสามารถทำได้ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อ กลับเข้ามาแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ในเกาหลีเหนือนะครับหลังจากที่คิมจองอึนได้ทำการทดลอง ขีปนาวุธติดต่อกันหลายต่อหลายครั้ง นะครับและก็ท้าทายฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งพันธมิตรของฝั่งสหรัฐอเมริกา ในขณะที่กลุ่ม ประเทศนะฮะอย่างฟินแลนด์นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่า ได้ประกาศเข้าร่วมกับพันธมิตรนาโต้อย่างไรก็ตามนะครับก็มีรายงานว่าตุรกีนั้นจะทำการขวางทั้งฟินแลนด์และก็สวีเดนนะครับที่จะไม่ให้เข้าทำการร่วม นะครับในขณะที่สงครามโดยส่วนใหญ่ ตอนนี้ใน ยูเครนรัสเซียยังคงยุกลุกคืบอย่างต่อเนื่องทำการปิดล้อมทหารของ รัสเซียขออภัยปิดล้อมทหารของยูเครนนะครับในขณะที่ประธานาธิบดีของยูเครนพยายามดิ้นทุกวิถีทาง เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นฝ่ายชนะในสงครามครั้งนี้ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็เชื่อมั่นนะว่ารัสเซีย นะครับจะพ่ายแพ้สงครามในยูเครนอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์คือสหรัฐอเมริกาไปเอาความเชื่อมั่นมาจากไหน นะครับที่บอกว่า รัสเซียจะพ่ายแพ้สงครามในยูเครน นะครับตอนนี้นะครับโดยส่วนใหญ่รัสเซียเข้ายึดพื้นที่ของยูเครนเกือบหมดแล้วนะครับค่อนประเทศเข้าไปแล้วจะชนะตรงไหน นะครับในขณะที่มาตรการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย นะครับกลับกลายเป็นว่าส่งผลดีต่อฝั่งของรัสเซียนะครับสภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียดีขึ้นในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปแย่ลงอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีในอังกฤษสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นะครับสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นนะครับในเอเชียที่มีผลกระทบก็คือประเทศลาวนะครับน้ำมันไม่เพียงพอจนส่งผลทำให้รัฐบาลตัดสินใจไปซื้อน้ำมันของทาง รัสเซียโดยตรง นะครับเพื่อที่จะนำน้ำมันมาใช้ในประเทศไทยไอ้ขอไปประเทศของลาว นะครับอย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็ยุยูเครนชนะแน่นอนยูเครนชนะแน่นอนนะครับก็เดินกลยุทธ์ แบบนี้นะครับแล้วก็เชิญประเทศต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ไม่ว่าจะเป็นสวีเดนไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ เข้ามาร่วม กับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เพื่อทำการต่อต้านรัสเซียนะครับเกมนี้ไม่จบแน่ๆฮะบานปลายแน่นอน นะครับมาตรการต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทำการรัสเซียทำการตัดน้ำมันนะฮะตัดแก๊สที่ส่งไปยังโปแลนด์และอ้างว่าโปแลนด์เนี่ยไม่ยอมจ่ายเงินเป็นเงินรูเบิลเป็นหนี้ค้างอยู่นะฮะก็จำเป็นต้องตัดโปแลนด์ก็กำลังได้รับผลกระทบ ในขณะที่ฟินแลนด์นะครับก็ปรากฏว่าประกาศเข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญานาโต้อีกแน่นอนฮะก็จะต้องเผชิญกับการถูกตัดพลังงานนะในเชิงการตอบโต้อย่างไรก็ตามในภาพรวมขณะนี้สหภาพยุโรปกำลังพ่ายแพ้รัสเซียที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะ เกิดขึ้นมาแล้วในสงครามซีเรียสงครามอัฟกานิสถาน นะครับแล้วก็ใช้อัฟกานิสถานซีเรียอิรักเป็นสมรภูมิโดยมีรัสเซียสนับสนุนนะครับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เนี่ย ก็เอากำลังบุกเข้าไปใน สามสี่ ประเทศเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือพ่ายแพ้คราวนี้ก็สมรภูมิต่อไปก็คือยูเครนนะครับแต่คราวนี้ รัสเซียนะครับออกตัวชัดเจนฮะเป็นศัตรูคู่ขัดแย้งชัดเจนเปิดหน้าชน นะครับสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะลากรัสเซียนะฮะเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่จนถึงนี้ขณะนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะสิ่งที่จะทำให้สามารถเอาชนะรัสเซียได้มีสิ่งเดียวฮะ เหนือความคาดหมายนั่นเอง อย่างไรก็ตามสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะจากความขัดแย้งของสหรัฐอเมริกา กับรัสเซียที่กำลังบานปลายไปเรื่อยๆมีการบีบนะครับให้เอเชียนั้นเข้าร่วม นะครับการเป็น ผู้ต่อต้านรัสเซียการประชุมล่าสุดที่สหรัฐอเมริกานะครับฝั่งประเทศอาเซียนทั้งหมดจับมือกันแน่นยืนยันว่าไม่ทำการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างแน่นอน ยืนยันที่จะเป็นกลางยึดหลัก Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจ ซึ่งต่อไปประธานาธิบดีโจไบเดนจะมาเดินสายฝั่งเอเชียจะไปที่เกาหลีใต้แล้วก็จะส่งผู้แทนทางการค้านะครับของสหรัฐอเมริกามาประชุมที่สหรัฐที่ประเทศไทย นะครับสร้างความสัมพันธ์ผูกความสัมพันธ์เพื่อทำการกดดันจีนแต่อย่างไรก็ตามไทยก็ต้องยึดหลัก Balance of Power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจต่อไปนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยั่งยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย ความรักอันใด แม้รักเท่าไหน คงไม่ยังยืนเช่นรักคู่รักแม้รักดังกลืนยังอาจขมขื่นขึ้นได้ภายหลัง แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย แต่ความรักชาติรักแสนพิศวาส รักสุดกำลัง ก็เกิดมานะ ยอมสละชีวัง รักจนกระทั่ง หมดเลือดเนื้อเรา ชีวิตร่างกายเราไม่เสียดายตายแล้วก็เผา ทุกสิ่งยอมคลาดเว้นแต่ชาติของเรา ไม่ให้ใครเข้า เหยียบย่ำทำลาย